Can see your body ลงกี่โมงคะ ชั่วโมงครึ่งอะเหลืออีก1 ชั่วโมงก็ประมาณสองทุ่มครึ่งค่ะพี่ ประมาณสองทุ่มครึ่งเดี๋ยววิจะลงละ เพราะวิจะมาไลฟ์1 ชั่วโมงครึ่ง หรือว่า2 ชั่วโมงดี มาอีกไหมมาอีกค่ะพี่ เวลายังไม่ครบเลย เวลาขาดเยอะสุดละ8 ชั่วโมงเหลืออีก8 ชั่วโมง เหลืออีก8 ชั่วโมง ตามใจวีเจครับกี่ชั่วโมงดี เอาที่ไหวเนาะเอาเท่าที่ไหว ถ้าสมมติมันสนุกก็อาจจะ2 ชั่วโมง ถ้าสนุกเหมือนวันนั้น
You shout it out,
ยันหว่างครับพี่โหไม่ไหว
but I can't
ยันหว่างจะมีใครอยู่เป็นเพื่อนไหม
word you say.
เท่าที่ไหวครับใช่ค่ะเท่าที่ไหวเลยเนาะ
Not saying much.
บอกตัวเอง
I'm criticized, but how your bullets we could see. Shoot me down, but I get up.
พี่ไม่อยู่ละหนึ่งเพราะพี่จะหนีไปนอนใช่ไหม พี่จะหนีไปนอนใช่ไหมพี่เลยไม่อยู่
Fire away, fire away. Ricochet, you take your aim. Fire away, fire away.
สวัสดีค่ะพี่อะไรอ่ะอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
You shoot me
สวัสดีค่ะพี่ภูผาสวัสดีพี่ชินรักนะคะด้วยนะคะ พรุ่งนี้พี่ทำงานตื่นเช้าครับใช่ไหมสองทุ่มพี่จะหลับแล้วเหรอคะ พรุ่งนี้วิวก็มีเรียนแต่เป็นเรียนออนไลน์พรุ่งนี้เรียนออนไลน์ สวัสดีค่ะพี่ชินสวัสดีค่ะ
Coming down,
ไม่อยากมาเรียนเลยกลัวติดโควิดจัง
but it's you who
เพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนไปเสี่ยง
goes down
ไม่เกินเที่ยงคืนค่ะ
mountain low.
ไม่เกินเที่ยงคืน
Raise your voice.
พรุ่งนี้จะมาไลฟ์กี่โมง
Sticks and stones may break
ดูก่อน ครับพี่น่าจะประมาณดึกๆแล้วมั้งน่าจะค่ำๆแบบเนี้ย
Talking loud, not saying much. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away. Ricochet.
เป็นช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นะคะไม่ว่างได้เลยค่ะบ่ายสามบ่ายสี่ไม่น่าจะมาไลฟ์นะคะพี่
You shoot me down, but I
กิจกรรมอะไรอะ ครับพี่อะไร เดี๋ยวมาได้ไหม เดี๋ยวไปด้วยละกัน